ลองเตรียมย้ำเลยเผื่อจะโดนปลาช่อนนะครับ ใหญ่ป่ะ หลุดได้ไงอ่ะ ไปดูหน้าต่อย้อนกลับไปตรงนู้นนะ กัดเอา ข้างหน้าไม่รู้มีช่องลงก็ไม่รู้ ไล่ก็เหรอ โดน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  โดนครับ โดน ตีย้ำจนออกมากัดนะครับ จะไปอยู่แล้ว จะย้ายอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ถือโอกาสแบบว่า เหมือนกึ่งส่งนะครับ เพราะว่าเวลาปลากัดแล้วตัวมันเล็กอะ ลดเหมือนลดคันช่วยหน่อย มันจะเขมือบเข้าไปครับเนี่ย แล้วก็วัด นี่เป็นอ๊อดจั้มนะครับแม่จะกลับอยู่แล้ว <laughs> ยังมาได้นะครับ ก็เนี่ยครับ เห็นมันเงียบๆนะครับ ตีไปเงียบๆแต่ว่าฝั่งนั้นมีกัดอยู่ แล้วนกโดนหลุดไปไซส์เป็นโลครับผม แต่ว่าผมตีมัน ตีพักหนึ่งแล้วมันก็เงียบๆครับ ถอดใจอยู่แล้ว มากัดนี่ครับ มีแรงหน่อย <laughs> มีแรงขึ้นมาอีกครั้ง โอเคครับผม นี่ครับ อ๊อดจั้มนะครับ โอเค เนี่ย วิธีเหยื่ออ๊อดจั้มเนี่ย มันเป็นเหยื่อที่ ยังไงอะ มันมีความ หน้าตัดอะ มันมีผลมากเวลาเราใช้กิฟอะครับ เลือกใช้กิฟที่มันเล็กๆนะครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์0ได้หมดครับ อันนี้ผมใช้เบอร์2นะครับ แต่ว่าลูกหมุนไม่ต้องใส่ครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้ action มันแบบเพี้ยนไปครับ งั้นมันจะ action มันจะสับไม่ค่อยยังไงอะ ไม่ค่อยเสถียรอะ ก็ลองดูครับ โอเคครับผม อาจับ <laughs> สุดยอดมากครับผม